เปิดตัว Hyundai Santa Cruz กระบะคันแรกของค่าย Hyundai เลยนะครับ 2.5 ลิตรเทอร์โบ 275 แรงม้า ความพิเศษต่างจากกระบะหลายๆ รุ่นในประเทศไทยเลยนะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับมาในสไตล์รถกระบะแบบ Unibody ดีไซน์รถนะครับโดดเด่นเน้นความนุ่มนวลแบบ SUV ได้รับการออกแบบมาให้ใช้ได้ในเมือง พร้อมกับลุยหนีจากชีวิตวุ่นวายเข้าสู่ธรรมชาติได้ด้วยครับ และผมบอกเลยว่าดีไซน์เขานี่สุดยอดเลยครับ สวยจริงๆตัวนี้ ดีไซน์ภายนอกของ Hyundai Santa Cruz นะครับ ให้ความรู้สึกแข็งแรงดุดันในสไตล์รถกระบะ โดดเด่นด้วยกระจังหน้านะครับ เป็นแบบทรงเพชรที่ซ่อนไฟส่องสว่างกลางวันเอาไว้ด้วย พูดได้เลยนะครับว่าเป็นกระบะที่เท่และก็สวยที่สุดณตอนนี้เลยครับ ส่วนไฟท้ายก็เป็น LED ดีไซน์คล้ายกับลูกศรชี้ออกจากกันครับ พร้อมกับโลโก้ชื่อ Santa Cruz เรามาดูภายในห้องโดยสารนะครับ อาจจะดูคล้ายกับรถกระบะทั่วไป แต่ก็จะเน้นทรงเหลี่ยมให้ความรู้สึกดุดันภายในรถ แล้วก็ยังมาพร้อมกับจอการขับขี่นะครับ ขนาด 10 นิ้ว บอกความเร็วแล้วก็รอบเครื่องยนต์แบบดิจิตอล หน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสขนาด 10 นิ้วเช่นกันครับ แล้วก็มีหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยนะ เบาะหลังมีแอร์ แล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วยครับ เบาะออกโทนสีดำ รูปทรงดูดีเลยนะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นๆมากๆเลยนะครับ เพราะว่ายังซ่อนที่เก็บของใต้กระบะได้ด้วย ยังมีที่ปิดกระบะด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเลย พื้นที่เก็บของถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้หลากหลายอย่างเช่นไปงานปาร์ตี้แบบนี้ก็เอาของไว้ด้านล่างได้แบบนี้เลยครับ ในส่วนของการขับขี่มีอยู่ 3 โหมด ก็จะเป็น normal sport แล้วก็ smart ในด้านของขุมพลังนะครับ จะมีให้เลือก 2 แบบก็คือเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร 190 แรงม้า และเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 เทอร์โบ 275 แรงม้า ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ใช้ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด แบบคลัตช์คู่นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วย 4 ล้อด้วย Hyundai Santa Cruz ตัวนี้นะครับ จะเริ่มเดินสายการผลิตในช่วงเดือนมิถุนายนที่สหรัฐอเมริกา และราคาประมาณ 110,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมภาษีในประเทศไทยนะครับ ส่วนจะมีการทำการตลาดในภูมิภาคอื่นหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ รถใหม่เจ้า Hyundai Santa Cruz ตัวนี้สวยใช่ย่อยเลยครับ ชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ที่ผมจับให้ทุกวันแบบนี้เลยครับ